อนิจจา วะตะ สังขารา สังขารคือร่างกายจิตใจของเราไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีสภาวะอันบังเกิดแล้วตายเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้นเอง อุปปัชชิตวา ครั้นบังเกิดเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายแล้ว นิรุชฌันติ ย่อมดับไป เตสัง วูปะสโม สุโข ความที่ระงับดับเสียซึ่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นความสุขอันใหญ่ ยิ่งกว่าความสุขทั้งปวง สัพเพสัตตา สัตว์ที่ตายอยู่เดี๋ยวนี้ มะริงสุ จะ มะริสสะเร สัตว์ที่ตายดับไปเดี๋ยวนี้ด้วย ที่จะตายต่อไปข้างหน้าก็มี ตถเทวาหัง วะริสสามิ ตัวเราก็จะตายดับไปเช่นนั้นเหมือนกันนั่นแหละ นัตถิเม เอตถะ สังสโย ความสงสัยในความตายนั้นไม่มีแก่เรา เหตุนั้นเราทั้งหลายจงเร่งขวนขวายก่อสร้างการกุศล สวดมนต์ไหว้พระ บำเพ็ญทานศีลภาวนา เอาเป็นที่พึ่งของตนเสียให้ได้ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่นี้เถิด อย่าทันให้ความตายมาถึง ถ้าความตายมาถึงเข้าแล้วจะเสียที ที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์เพราะพระพุทธศาสนานี้ทีเดียว
อันดับต่อไปก็ทำบุญ ทานศีลบุญ พระพุทธเจ้าหาศีลหาธรรมมาสอนเฮา ให้ทำทาน ให้รักษาศีล แล้วก็ให้ทำบุญ ตั้งตัวตรงๆ นั่งตัวตรงๆ มือซ้ายวางบนตัก มือขวาทับมือซ้าย หลับตาเบาๆ เอาสติไปนำใจมา มาเบิ่งลมหายใจเข้าออก คันเห็นลมก็เห็นบุญ นั่นแหละนั่งเบิ่งบุญ แต่ว่าทำบุญมันเข้าใจยาก นั่งเบิ่งบุญ คันเห็นบุญ เฮาก็จะชอบบุญนั่นตั๊ว เนี่ยเฮาบ่เบิ่ง เบิ่งแต่บาป <coughs> ให้มาเบิ่งบุญ ว่ามาทำบุญ เบิ่งลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก ตั้งสติดีๆ